เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นในตำนานเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่เต้ยพงศกรและเชียร์ ฑิฆัมพร ก่อนหน้านี้ได้ฝากผลงานละครไว้ให้ได้ติดตามกันไม่ว่าจะเป็นเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุดตอน สอนรักกามเทพ พร้อมทั้งกวาดเรตติ้งอย่างถล่มทลาย หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็เงียบหายไป ทางด้านแฟนคลับต่างพากันลุ้นว่าพ่อหมีแม่หมีเมื่อไหร่จะกลับมามีผลงานร่วมกันอีกครั้ง ก่อนจะมีข่าวหลุดออกมาหลายละลอก และดับฝันกันไปบ้าง แต่ไม่นานบอสหน่องอรุโณทัยจัดให้คว้าเขาและเธอร่วมงานอีกครั้งในบุพเพร้อยร้ายสำหรับละครเรื่องนี้ได้เปิดกล้องและปล่อยภาพบางส่วนออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันบ้างแล้ว และในเร็วๆนี้เตรียมรับชมทางช่องสามแน่นอนค่ะ